นี้แล้วกัน y เท่ากับ x กำลังสามลบ x น้องๆลองเออหาดิฟตัวนี้โดยใช้ลิมิต บอกไปอ่ะ ถ้าถ้าเกิดจะดิฟตัวนี้ก็ dy ส่วน dx เท่ากับ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ อ่าเขียนไปก่อนก็เป็น f อ่าเขียนด้วยที่ x เท่ากับหนึ่ง อ่าก็เขียนไปเลย f h บวกหนึ่ง ลบ f หนึ่งเพราะว่ามัน fx ใช่ไหมก็ x เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย h ทีนี้แล้วก็ fx ของ fx ของเราเป็น x กำลังสามลบ x แล้วก็แทนเข้าไปเลยก็ได้เป็น ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์แทนเข้าไปก็กลายเป็น h บวกหนึ่ง h อีกแล้ว เอา h ได้ไหม กำลังสามลบ h บวกหนึ่ง f หนึ่งของเราเป็นเท่าไหร่คะ เป็นศูนย์ใช่ไหมก็จะเขียนง่ายเป็นหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งกำลังสามลบหนึ่งนั่นเอง ส่วน h อ่า คิด คิดเร็วแก้ออกมา จะได้เป็น h กำลังสามบวก สาม h กำลังสองบวก สอง h ส่วน h อ่า ทีนี้ลองทำต่อ แล้ว จากเมื่อกี้ก็ตัด h ตัด h โอเคไหม เดี๋ยวน้องบอกพี่ลุงพูด h ไม่ชัด อ่ะ ตัดกันจะได้เป็น ลิมิต เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ของ h กำลังสองบวก สาม h บวกสอง ได้เท่าไหร่คะน้องๆ ได้สองถูกต้อง อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเรียนเรื่อง ดิฟมาก่อนก็เริ่มค่อยๆเรียนไป แต่น้องๆบางคนเนี่ยที่เคยเรียนเรื่องดิฟแล้วก็เป็นก็อาจจะดูทบทวน อ่ะอาจจะดิฟไปเลยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้สองเหมือนกันจำได้ไหม ตกมาเป็น สาม x กำลังสองลบหนึ่ง สาม x กำลังสองลบหนึ่งก็แทน x เท่ากับหนึ่งลงไป ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็ได้สองเหมือนกัน โอเคไหมอ่ะเปลี่ยน มาลองอีกสักข้อไหม ลองอีกสักข้อดีกว่า เอา ข้อไหนดีเอ่ย ข้อนี้ดีกว่า y เท่ากับ square root x อ่ะ ทีนี้ไม่บอกว่าที่ไหนละ ให้หาดิฟเฉยๆ อ่ะ ก็เริ่มเลย ก็คิดได้เป็น เขียนเป็น dy by dx อ่า เท่ากับ ลิมิต h ใกล้ศูนย์ f h บวก x ลบด้วย fx ส่วนด้วย h อ่า แล้วก็แทนนี่เข้าไป f h บวก h เข้าไปใน square root จะได้เป็น เขียนลิมิตกันนะ square root ของ h บวก x ลบด้วย square root x ส่วน h อ่า ทีนี้เราก็แก้โดยใช้ conjugate ก็ได้ เอา conjugate เข้าไปคูณ น้องๆจะพี่ลุง conjugate ใช่ไหม อ่า ใช่แล้วจ้ะ ทำไปเลย ซึ่งตรงนี้มันคิดเลขไม่ได้เยอะเลยนะ ก็ใช้ conjugate ไปได้ ก็ต้องต้องทำให้ดูอีกไหม อ่าทำให้ดูก็ได้เผื่อน้องบางคนอาจจะยังแอบงงๆ อ่า แล้วก็คูณด้วย conjugate ของมันก็คือ h บวก x นี่ แล้วก็เป็น อ่า ทีนี้แล้วก็คูณเข้าไปก็ได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ได้เป็น h บวก x ลบ x ก็ได้เป็น h ตัวเดียว ตามทันไหมคะ อ่า ทีนี้ก็ตัดกัน ตัวนี้ได้หนึ่ง เราก็แทน h เท่ากับศูนย์เข้าไปได้เลย จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง root x อย่างนี้ก็จบแล้ว เราก็จะหา ดิฟของตัวนี้ได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง root x โอเคไหมโอ้ตอนนี้เจ็บมากเลยที่มือ กระดาษบาด